สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับผมโซ่ขบแล้วก็วันนี้อยู่กับเกม Tree of Savior Neverland ครับผมกับสายอาชีพ Guardian หรือว่า Swordsman นักดาบนะครับผม ผมก็จะมาสรุปแล้วก็วิเคราะห์ในส่วนของ skill แล้วก็สายอาชีพให้ฟังกันครับ ในบทบาทสายอาชีพของ Guardian ครับผมแน่นอนว่าก็จะเป็นหน้าที่ช่วย tank monster tank บอสให้กับเพื่อนๆครับผมทำให้เพื่อนไม่โดน damage จากเหล่าบอสที่โจมตีรุนแรง และทำให้เราเนี่ยดึงในส่วนค่าความสนใจของบอสมาทำให้เพื่อนๆเนี่ยไม่โดน damage จนโดนทีเดียวตาย แล้วก็สามารถประคองปาร์ตี้ให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ ไปได้ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ dungeon รอยแยกรอยแยกมิติ ในส่วนของห้วงลึก arena หรือว่าในส่วนของ dungeon ฝึกเทพครับผมซึ่งเป็น content late game ก็เป็นอาชีพที่จำเป็นและขาดไม่ได้สำคัญพอๆกับในส่วนของตัว Oracle ที่เป็นในส่วนของทำหน้าที่ Support Healer ให้กับปาร์ตี้ครับผม เราก็ทำในส่วนของทำ Support เหมือนกันเป็นในส่วนของ Tanker ปกติ สอง อาชีพนี้ต้องไปคู่กันครับผมในการลง content ต่างๆ ในช่วงก่อนเลเวลห้าสิบแปด ที่ยังไม่มีในส่วนของคลาสนักดาบและอาจจะต้องเก็บกดนิดหน่อยเพราะว่า skill ของ Guardian ส่วนใหญ่จะเน้นในส่วนของการแทงซะมากกว่าครับผมก็จะเป็นในส่วนของการ tank ทำ damage รวบมอน ซึ่งรวบมอนก็เป็นแอ skill ที่ดีมากๆ skill หนึ่งครับทำให้เราเนี่ยสามารถรวบรวม monster เอาไว้เป็นแค่จุดๆเดียวกันสามารถลุมสกรรม damage ใส่ monster กลุ่มนั้นแป๊บเดียววูบเดียวหายเกลี้ยงได้ ในส่วนของ Guardian หรือว่าซอร์ดแมนวันนี้ครับผมผมก็จะมาแนะนำในส่วนของ สาม โหมดครับผม สาม โหมด skill ที่เราปรับใช้กันเนาะจะมีโหมดไหนบ้างไปดูกันเลย ในส่วนของ Guardian สายแทงนะครับผมหรือว่าในส่วนของแผนงานที่ชี้ผมปรับเอาไว้ตรงนี้ก็สามารถปรับตามผมได้เลยนะ ในส่วนของยั่วยุครับผมอันนี้ก็จะเป็น skill ที่เอาไว้ดึง monster เป็นหลักครับผมเป็น skill ที่ค่อนข้างดีมากเลย เป็นการเน็บเนียมดึงดูด monster มารวมจุดจุดเดียวกัน หก ตัวด้วยนะ สร้าง damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย ในส่วนของ Slam สร้าง damage ใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้าสูงสุด สาม ตัว ก็เป็น skill ที่ใช้ที่สองรองลงมาครับผม ซึ่งในส่วนของตัวรวบมอนตรงนี้ cooldown เก้า วิ ในส่วนของ Slam ตรงนี้ก็ cooldown แค่ แปด วิก็ใช้ได้ค่อนข้างไว แต่ว่าเราจะมีอีก skill หนึ่งที่ cooldown น้อยกว่านั้น และใช้บ่อยกว่านั้น นั่นก็คือ skill ลงโทษครับผม ในส่วน skill ลงโทษตรงนี้เนี่ยเราใช้ cooldown แค่ ห้า วิเท่านั้นก็แทบจะสแปมใช้กันได้รัวๆเลยครับผม แล้วก็นอกจากจะเป็นการสร้าง damage แล้วเนี่ยยังเป็นการสร้างในส่วนของโล่บล็อกให้กับเราด้วยถึง เก้าร้อยสิบแปด หน่วย สาม วิด้วยครับผม skill นี้ก็เป็น skill ที่จำเป็นมากๆเลย แล้วก็ในตอนที่เราไปใช้ตีบอส tank บอส skill นี้ก็ต้องใช้นะครับผม ใช้ในจังหวะที่บอสจะเป็น skill วงแดงใส่เราเนี่ย เราใช้ skill ลงโทษตัวนี้ดักไปก่อนเลยล่วงหน้าสักนิดนึงนะครับผมก็เผื่อเวลาไว้หน่อยนึง เราจะมีโล่เป็นชั้นๆรอบๆเราอยู่ สาม อันครับผม อันนี้ก็มาจาก skill ลงโทษนี่แหละเพราะบางทีเราอาจจะรอพระไม่ทัน หรือพระอาจจะใส่ไม่ทัน หรือพระใส่ทันก็บางทีเราอาจจะทน damage ไม่ไหวก็เป็นไปได้ก็เผื่อไว้ก่อนเวลาโดน skill หนักใช้ skill นี้เพิ่มพลังบล็อกให้เราก่อนครับผม บุกคลั่งอันนี้ก็เป็น skill ที่ teleport เข้าไปแทงแล้วก็ stun ศัตรูครับผมก็ใช้ดีเหมือนกันเนาะใช้ดีมากด้วย พี วี พี ด้วยเหมือนกันกับในส่วนของตีบงตีบอสก็ตอนเคลื่อนย้ายก็ใช้ดีครับ กับอีก skill หนึ่งจะเป็น skill สุดท้ายของ Guardian ก็คือโล่กระแทกภายใน หก วิครับผมสร้างบล็อกให้ตัวเองด้วยถึง สองพันห้าร้อย สอง วิครับผมถึง สองพัน ห้าร้อย ขณะโจมตีศัตรูอยู่บริเวณ สอง ตัว สร้าง damage สะสมด้วย อันนี้หลังจากที่เราอัพปกติเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเลือกสายในส่วนของการเป็น tanker กันเนาะ ในส่วนของ skill ยั่วยุ ผมจะใช้เป็นยั่วยุยุติธรรมเอาไว้ใช้รวบมอนครับผมปึ๊บก็จะเพิ่ม damage ด้วยแล้วก็รวบมอนได้แรงขึ้นด้วย ในส่วนของลงโทษตรงนี้ผมต้องการที่จะใช้ในส่วนของตัวบล็อก damage ทวีคูณครับผมเพื่อจะเพิ่มในส่วนของเวลาบล็อกจากที่ปกติเราบล็อกแค่ สาม วิมันก็ค่อนข้างน้อยไปนิดนึง อันนี้ใช้ขณะใช้ท่านี้ก็ผม cooldown ห้า วินะ แต่สร้างโล่บล็อกให้เราถึง หก วิก็แปลว่าเราก็จะมีในส่วนของค่าบล็อกที่เพิ่มเติมขึ้นมาตลอดเวลาแน่นอน ที่เลเวลสิบแปดเลเวลสุดท้ายก็พลังโจมตีก็ไม่ได้ขี้ขี้เหร่ครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพันสามร้อยสาม ด้วย ในส่วนของ slam ครับผมตรงนี้ผมก็จะใช้เป็นในส่วนของตัว slam โล่หนักครับผมสร้าง damage ใส่ศัตรูที่อยู่ด้านหน้า สี่ ตัวก็จะเน้นในส่วนของการทำ damage เป็นกลุ่มไปเลยของผมเนาะถ้าเกิดใช้อันนี้ได้ไหมของใบก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ใบเนี่ยหลักๆจะไปเด่นในส่วนของ พี วี พี ซะมากกว่า ในส่วนของบุกกล้าหาญอันนี้ครับผมในส่วนของ skill บุกคลั่งถ้าเกิดไปในส่วนของ stun ตรงนี้ครับผมก็จะต้องล็อกเป้าหมายแล้วก็เข้าใกล้เป้าหมายอย่างรวดเร็วอันนี้ก็มีการ teleport ไป stun เลยครับผมก็เป็นอะไรที่ดีเนาะสร้าง damage กายภาพ ห้าร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกอีก แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหกสำหรับเลเวลหนึ่งเป้าหมายที่เลือดเต็มทำ damage เพิ่มเติมอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์เอาไว้เปิดเลือดภายใน สาม วิจะได้รับภูมิคุ้มกันตึงร่างกายกับลดความเร็วก็อันนี้เป็นสาย พี วี พี ครับผมเราเป็นของ Guardian ตัวนี้เป็นสายแทงก็จะใช้ในส่วนของอันนี้ก่อนมากกว่า ในส่วนของโล่กระแทกครับผมอันนี้พระเอกของงานเลย ถ้าเกิดว่าเน้นเป็นสายอึดถึกทนโหดร้ายและทารุณครับผม ตรงนี้ฉันเป็นในส่วนของป้อมพิทักษ์ได้เลยครับผม ในส่วนของป้อมพิทักษ์ครับผมก็สามารถสร้างในส่วนของค่าบล็อกถึง เจ็ดพัน ก็การันตีว่าภายในหกวินี้เราสามารถทน damage ได้แบบหนักหน่วงแน่นอนครับผมแต่สายแทงก็ควรจะเป็นโล่อันนี้ครับผม หลังจากที่ skill ในส่วนของตรงนี้เราอัพเป็นแค่หนึ่งเลเวลก็สามารถใช้งานได้นะ แต่ว่าเมื่อเลเวลสูงสูงขึ้นแล้วก็สามารถปรับจนได้เต็มแล้วก็อัพใน chain ของ chain ได้ ในส่วนของ skill อัพเต็มส่วนใหญ่ผมก็จะอัพในส่วนของ stun นี้อาจจะอัพน้อยที่สุด เพราะผมจะชอบในส่วนของ skill ตรึงโยยุโยยุธรรมชาติมากกว่า เพราะผมอยากจะเอาใช้รวบมอนอยากทำ damage monster กลุ่มเยอะๆ ผมก็เลยใช้เป็น skill อันนี้เป็นอันหลักก่อนด้วย หลังจากที่ทุกอย่างโอเคครับผม ถ้าเกิดว่าเราเริ่มมีแต้มมี point ค่อนข้างเยอะเราก็เริ่มอัพในสองตัวลายลงมาก็เป็นตัวนี้ ลายแรกที่ควรต้องอัพจำเป็นมากๆก็เป็นในส่วนของการเพิ่มค่าบล็อกของเราครับ ตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีก สามร้อย หน่วยทำให้เราสามารถต่อสู้ได้เนิ่นนานมากขึ้น ของตัวแท้งผมจะมีในส่วนของตัว skill point ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ผมก็จะไล่สายได้ประมาณแค่ตรงนี้แล้วครับผม ก็จะเน้นในส่วนของ skill ที่เป็นจำเป็นต้องใช้ของเราซะมากกว่า ของตัวนี้ของเขาต้องขอ reset ออกมาก่อน เอา skill มาเพิ่ม <laughs> ตรงนี้ผมอยากได้พลังพลังป้องกันเพิ่มเติมครับผม แล้วก็ตรงนี้ความจริงก็อยากได้อยู่นะ ทั้งสอง chain นี้ถ้าเกิดใครแต้มพอก็สามารถอัพให้เต็มให้ตันได้เลย แล้วก็ผมจะห้อยในส่วนของ skill นี้ออกไปครับผม ถ้าเกิดว่าในส่วนของเลเวลห้าสิบแปด แล้ว เราจะต้องเลือกทิ้ง skill ไปหนึ่ง skill ครับผม ก็ผมก็จะเลือกทิ้ง skill ตัวนี้ออกไป เพราะว่าผมรู้สึกว่าในส่วนของการแทงเนาะ ผมก็จะไม่ค่อยได้ใช้ skill นี้เท่าไหร่ แต่ว่าหลายคนอาจจะชอบ อาจจะชอบในส่วนของการใช้แล้ว teleport วิ่งไปหาบอสเลยก็ได้ ก็อาจจะแลกกับ skill รวบมอนก็ได้ อันนี้แล้วแต่ครับว่าจะยกเลิก skill ไหนไปสัก skill หนึ่งเพื่อจะให้เหลือสี่ skill แต่ถ้าเกิดว่า skill หลักๆตอนแรกครับผมที่ยังไม่เวลห้าแปด อันนี้ขอออกก่อนเนาะ เดี๋ยวผมจับตามที่เดน cooldown ให้ก็ตั้งมาถูกต้องแล้วครับผมก็จะเป็นสามอันนี้ หรือบางที่อาจจะปรับตำแหน่งก็ได้เผื่อว่าใครอยากเอามันอยู่ใกล้ๆมือของผมก็จะปรับมานิดนึง ผมก็จะเอารวบมอนเอาไว้อยู่ตรงนี้เพราะว่าผมชอบรวบมอนบ่อยๆแล้วก็รวบมอนแล้วก็โล่กระแทกบุกคลั่งผมจะไปอยู่บนแทน แต่หลังจากที่เป็น ห้าสิบแปด ปุ๊บผมก็จะเลือกทิ้ง skill บุกคลั่งไป แต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะ บางทีคนอาจจะชอบอันนี้ก็อาจจะเลือกทิ้งเป็นตัวของสแลมโล่หนักไปก็ได้ หรืออาจจะเป็นอันอื่นก็ได้ แต่ว่าในส่วนของป้อมพิทักษ์กับสมัยฉับพลันสอง skill นี้ครับผม อันนี้จำเป็นต้องเก็บไว้นะครับ เพราะว่าจะเป็นสอง skill โล่ที่เราเอาไว้ใช้ตอนที่เราสู้กับบอสด้วยทำให้เราเพิ่มในส่วนของอัตราการรอดตาย อย่างน้อยๆพระใส่ไม่ทันแล้วใส่ให้ตัวเองก่อนสองอันนี้แหละ โอกาสรอดเพิ่มขึ้นอีกค่อนข้างเยอะ ที่จะแลกได้ก็มีของในส่วนของสาม skill นี้ก็จะเป็นในส่วนของยั่วยุยุติธรรมสแลมโล่หนักแล้วก็บุกคลั่งที่สามารถทิ้งได้ สามารถแลกสลับเปลี่ยนกันได้ตามความชอบ ในส่วนของขั้นสองหลังเลเวลห้าสิบแปด ขึ้นไปก็ผมผมก็อัพตรงนี้เพิ่มเติมเข้ามา ที่จำเป็นต้องอัพตันก่อนต้องยอมทิ้งสายไปเพื่อที่จะให้มีเจ้าหนี้ใช้งานนี่แหละครับผม ปึ๊บ แล้วก็อันนี้ผมจะไม่มีอันนี้เนาะผมทิ้งไปเลยทั้ง skill แล้วผมก็เอาเจ้านี่มาใส่เพิ่มเติมอัพก่อนปุ๊บเฉือนแยกทรายกระเซ็นครับผมก็จะเป็น skill พิเศษเหมือนกันเป็น skill พุ่งเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้พุ่งแล้วพุ่งสามจังหวะครับผมถ้าเกิดเราไม่ได้กดเคลื่อนที่ไปไหนเมื่อมันจะกระทืบพื้นอยู่ที่เดิมสามครั้งก็เอาไปใช้เคลื่อนที่ได้ด้วยเพิ่ม damage ได้ด้วย ทุกครั้งที่กระโดดโจมตีสร้าง damage ใส่เป้าหมายที่อยู่บริเวณรอบตัวสามตัวนะครับ ห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์โจมตีหนักอีก เก้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด กระทืบทีสะใจมาก เสริมด้วยลดความเร็ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งวิ กระโดดโจมตีเข้าสุดท้ายทำให้เกิด barrier หิน ปราการหินสามารถแชร์ damage สูงสุดได้อีกหน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนละหนึ่งล้านแปดแสนแปดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบเรียกง่ายว่าเป็น skill เหมาะกับ skill เปิดมากเลย กระโดดกระโดดตุ้มจังหวะต้องพยายามเล็งจังหวะที่สามให้มันกันในส่วนของ damage บอสได้พอดีก็สามารถ save ปาร์ตี้ให้ตัวเองได้ก็เป็น skill โล่อีกอันหนึ่งให้กับตัวเองนะครับผมก็ตอนสุดท้ายจะมี skill โล่ให้ตัวเองสาม skill เลยก็จะมีเป็นในส่วนของตัวสมัยฉับพลันมีในส่วนของตัวป้อมพิทักษ์แล้วก็จะมีในส่วนของ skill สุดท้ายที่มาใหม่ก็คือเฉือนแยกทรายกับเซนการทดลองกันรอบที่แล้วครับผมผมนะนะได้รู้แล้วว่าอัพทีละสองจะได้เลือดเยอะสุดเพราะว่าเราจะได้จากในส่วนของ skill กลางที่มันแชร์ขึ้นมาจะได้เยอะ ปึ๊บ อ่าสักพักครับผมให้เหลืออัพแต้มตัวนี้นิดนึงนะครับผมเพราะว่า skill นี้โหดจริงนะของ Guardian จะเป็น passive หลักอวยพรสละชีพเมื่อ เอช พี ลดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ reset เวลา cooldown ของพายุทรายเนินทลายฟาดฟันน่าเป็นลด cooldown อันนี้หรือเปล่า <laughs> และฟื้นฟู เอช พี ตัวเองด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม วิได้รับเอฟเฟกต์จอมพลัง ภูมิคุ้มกันต่อสถานะควบคุมเชิงลบที่ต่ำกว่าเลเวลสิบห้าลงไปเวลา หกร้อย วิ ในลีกเกียรติยศครับจะได้รับเพิ่ม skill มาหนึ่ง skill ลดบล็อกของตัวเอง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และทำให้เพื่อนร่วมทีมภายใน หก วิบล็อกเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และได้รับเอฟเฟกต์จอมพลัง สอง วิ เวลา สามสิบ วิครับผม เงื่อนไขการอัพก็เหมือนกัน น่าจะต้องอัพ ยี่สิบห้า ก่อน สอง แต้มของคลาสสองครับผม อันนี้ก็เป็น skill ไว้ใกล้ตาย มีฟื้นฟูเลือด ได้ลด cooldown ในของ skill ที่เอาไว้รับ damage โล่ แล้วก็มีเป็นเพิ่มบล็อกให้ตัวเองให้กับปาร์ตี้ด้วย และเอฟเฟกต์จอมพลังด้วยอีก สอง วิ ต่อสถานะควบคุมทั้งหมดของผู้เล่นฝ่ายศัตรูภูมิกันต่อสถานะควบคุมของ monster ส่วนใหญ่ อันนี้ก็คือโผแผนงานของ tanker อันแรกครับผม ในส่วนแผนงานที่สอง อันนี้ก็คือสาย พี วี พี สาย พี วี พี เราจะเลือกเป็น สอง สายเลยก็ได้นะครับผม แล้วแต่ความชอบเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผมเลือกเป็นสายเดียวไปก่อนก็คือเป็นในส่วนของ Guardian เผื่อว่าเพื่อนๆยังเลเวลไม่ ห้าสิบแปด ด้วย Guardian สาย พี วี พี ความจริงก็จะอัพแค่ตรงกันข้ามนิดนึงครับผมจาก skill ตัวนี้บุกข้างที่ปกติจะเป็น skill ที่เราอาจจะเฮ้ยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่อ่ะอันนี้จะเป็น skill พระเอกครับเพราะว่าเราต้อง teleport ไปกระแทกหน้าเพื่อนๆที่อยู่ใน พี วี พี ของเรา และอันนี้ครับผมจะรับภูมิคุ้มกันตรึงร่างกับลดความเร็วด้วย ของจำเป็นเลยล่ะใน พี วี พี เราเจอทุกอย่างครับยิ่งกว่าเมอร์รี่คิงมีทุกสิ่งให้เลือกสรรโล่กระแทกโล่กระแทกตรงนี้จะเป็นป้อมพิทักษ์เหมือนเดิมก็ได้ครับผมหรือว่าจะเป็นอันนี้ก็ได้โจมตีศัตรูที่อยู่ในบริเวณสามตัวสร้าง damage สะสมแต่นั้นผมนะผมเป็นอันนี้ดีกว่าเพราะว่าใน พี วี พี เพื่อนๆก็โจมตีหนักกันอยู่แล้วเหมือนกันก็เราก็มีป้องกันตัวเองไว้ดีกว่าของตัวสแลมครับผมตัวสแลมก็ใช้ในส่วนของตัว damage เดี่ยวกับเสริมใบ skill ลงโทษหนักแน่นอนผมจะใช้เป็นในส่วนของตัวพรีชีพ <laughs> แต่ก่อนใช้คิดให้ดีนะ <laughs> ระมัดระวังมากครับผม ยกเผาผลาญยกเลิกเอฟเฟกต์ลดความเร็วและตรึงร่าง ใช้ค่าพลังเวททั้งหมดก็คือคือง่ายๆคือว่าถ้าลงทันกลุ่มท่านี้ครับผม โจมตีด้วย mana ของเราทั้งหมด ใช้ mana ของเราทั้งหมดเผาไว้การโจมตีครั้งนี้ครั้งเดียวเลย สร้าง damage ใส่ตัวที่อยู่รอบสามตัว และตัวเองสูงสุดด้วย และตัวเองเนี่ยนะไม่เกินหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบและสู้จนหยดสุดท้าย ก็สายพลีชีพแบบว่าบุกเข้าไปเพื่อโจมตีครั้งครั้งเดียวมันก็สะใจอยู่นะ แต่ก็แล้วแต่ความชอบแล้วกัน ถ้าเกิดว่า safe safe ก็ได้เป็นอันนี้เหมือนเดิมก็ได้ครับเป็นสมัยเฉียบพลันก็ได้ก็เน้นโจมตีไปเรื่อยๆเน้นโจมตีไปเรื่อยๆก็ได้ แต่แน่นอนครับว่าผมก็มั่นใจแหละถ้าคุณมาในสายนี้แล้วคุณต้องการทำเส้นสังเวยบูชายัญอะไรสักอย่างหนึ่งพลีชีพก็เหมาะกับชื่อพลีชีพจริงๆนั่นแหละแล้วก็ในส่วนของ skill ผมจะทิ้งไปก็จะเป็นในส่วนของตัวรวบมอนก็ผมว่า skill นี้ถ้าเกิดเป็นสายยับยั้งยั่วยุ combo เดี่ยวสร้าง damage ตัวนี้ใส่สูและใบ stun เพิ่มขึ้น ถ้าถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีใช้ป่วนเหมือนกัน จะเก็บได้ไหมจะเก็บไว้ใช้ก็ได้ แต่ว่าเราจะอัพได้จนเต็มไม่ได้ครับผมเว้นแต่ว่าคุณจะทิ้งอาชีพ skill อันนี้ไปสักอันหนึ่งของสแลมความจริงสแลมใบก็ใช้ได้เหมือนกันนะหันเป้าหมายใบ หนึ่งจุดห้า วิอันเนี้ยใส่ศัตรูสร้าง damage ศัตรูใบและ stun เพิ่มขึ้นสิบมันเป็นการสร้างโอกาสแก้ใบกับ stun ครับผมก็ตอนสุดท้ายมันก็สำคัญทั้งคู่ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเนาะถ้าเกิดว่าอันนี้ยับยั้งยั่วยุก็อาจจะทำให้มีโอกาสใบกับ stun เพิ่มขึ้นแต่มันเป็นแค่โอกาสอะแต่บางคนชอบแบบว่าแน่นอนมากกว่า ใส่ทีเดียวใบไปเลยดีกว่าอย่างเงี้ยสะใจไปก็เอานี้ก็ได้เช่นกันเนาะแต่ว่านี้ใช้ skill ค่อนข้างเยอะหน่อยหนึ่งใช้สิบห้า เราก็ต้องถอยในส่วนของ skill นี้มานิดนึง เพื่อให้ skill เต็มเพื่อจะอัพในส่วนของคลาสสองได้ครับผม ก็เลือกดูแล้วกันครับว่าจะเอาเป็นเพิ่มโอกาสดีหรือว่าจะเข้าไปกระทุงกระแทกกันด้านไหนดี ถ้างั้นผมเรียงมาอีกครั้งนะผมก็จะเป็นโยยุตรงนี้ผมก็ทิ้งไปเนาะ ของสมัยตรงนี้ของสมัยลงโทษผมเป็นพรีชีพก็ใครโดนทีเดียวก็ สะใจสะใจคนใช้ damage เราก็โดน <laughs> mana แล้วก็หาย ใบ อันนี้ก็ไปใช้ใบเต็มที่ครับผม เวลาเปิดก็พุ่งเข้าไปด้วย skill นี้ก่อนเลยครับผม บุกกล้าหาญเปิดเลือดก่อน สามสิบเปอร์เซ็นต์ พึก เสร็จแล้วก็กดใบโพ ใบเสร็จแล้วก็ต้องสร้างโล่ตัวเองก่อนนะ <laughs> ป้อมพิทักษ์ <laughs> ปึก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 แล้วก็พลีชีพพรวคราวนี้ mana หมด เอช พี หมดจบงานกลับบ้านได้ <laughs> พี วี พี ยังไงเนี่ย <laughs> ตั้งค่า skill ตรงนี้ครับผมก็ตั้ง skill ใหม่แล้วกันเนาะของตอนนี้ถ้าเกิดว่าใช้ในส่วนของ smite ที่เป็นพลีชีพมันจะมี cooldown เพิ่มมานะครับผมจะเป็น cooldown หนึ่งร้อยยี่สิบวิก็ต้องคิดก่อนใช้ให้ดีนะ อันนี้ก็เป็น skill ในตำนานของเราไปเลยอยู่นี่ป้อมพิทักษ์มาอยู่นี่แทนยั่วยุผมไม่ได้ใช้เนาะผมใช้เป็นอันนี้ใช้ skill บุกกล้าหาญเปิดก่อนใบตามป้อมพิทักษ์ปึ๊บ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 แล้วก็ตามด้วย smite แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของอย่างไม่ห้าสิบแปดก็ใช้ยั่วยุมานี้ก่อนได้ครับผมใช้ยั่วยุมาขั้นระหว่างกลางได้แทงใบเพิ่ม damage ใส่โล่ตัวเองแล้วก็ smite โพร combo สวยงาม มันช่างเป็น combo สวยงาม หลังจากที่ ห้าสิบแปด อัพเป็น Guardian Class สองเป็นที่เรียบร้อยก็เพิ่มในส่วนของ damage ขึ้นมา นี่ก็ใบยังเหมือนเดิมครับผมแค่เพิ่ม damage มานิดหน่อย ลงทัณฑ์อัปเกรดเนี่ยก็คือยกเลิกเอฟเฟกต์ลดความเร็วและตรึงร่าง อันนี้เหมือนเดิมครับผมก็ damage เพิ่มเติมเข้ามาอีกมหากาพย์เลยเนี่ยไหน สร้าง damage ศัตรูที่อยู่รอบๆสามตัวและตัวเองสูงสุดไม่เกินหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหกแสนหนึ่งหมื่นซัดที่เป็นบอสใน skill นี้แต่แลกกับ mana ทั้งหมดก็ปัจจัยกันไปก็ก็เป้าหมายรวดเร็วสร้าง damage ใส่เป้าหมาย ปึ๊บแล้วก็อันนี้ขาดไม่ได้หลังห้าแปดครับผมก็จะมีการเรียง skill ใหม่นิดนึงแล้วกันเนาะผมก็จะเอาชนิดออกมา อันนี้มีบุกเพี้ยเข้าไป มีตั้งโล่ แล้วก็มีเป็นอันนี้ ถ้าเกิดผมสลับตาม cooldown ก็จะเป็นจะเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเป็นตาม cooldown เพราะว่า skill อันนี้มันก็ cooldown ไม่นาน ใช้แค่สิบห้าวิเอง แต่ว่าจังหวะในการใช้ปกติมันควรจะใช้ประมาณว่าใช้ก่อนที่จะใช้เจ้า skill smite ครับผมหรือลงทัณฑ์กลุ่มเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้เจ้านี่เนี่ยคือเราต้องโดน damage ด้วยเนาะเราก็ต้องมีโล่ไว้สักนิดนึง จะใช้เป็นป้อมอันนี้มันปื้อปื้อแล้วกดมันก็แปลกๆ หรือว่าจังหวะสุดท้ายปุ๊บเราใช้อันนี้เลยก็ได้เช่นกัน อันนี้แล้วแต่ความชอบของ combo เนาะ status ทั่วไปตรงนี้ก็เหมือนเดิม ถ้าแต้มตรงนี้ยังไม่พออัพจนครบครับผมก็ไปสามารถอัพในส่วนของ skill ที่จำเป็นอัพก่อนก็ได้จำเป็นอัพของผมก็มีเป็นในส่วนของตัว block up ที่เพิ่มในส่วนของมีโอกาสเพิ่มโล่ของเรา เอช พี up ก็เพิ่มโอกาสรอดตาย เน้นสองอันนี้เป็นหลักกันก็ได้ แต่ว่าถ้า skill ตรงนี้อัพ status ทั่วไปครบได้ถึงตรงนี้จะค่อนข้าง work ครับเพราะว่าได้ เอช พี เพิ่มมาเยอะมากเลย เยอะกว่าการอัพ เอช พี อย่างเดียวตันๆหรือว่าอัพบล็อกอย่างเดียวด้วย สักพักครับผมให้เหลืออัพแต้มตัวนี้นิดนึงนะครับผมเพราะว่า skill นี้โหดจริงนะ อันสุดท้ายครับผมก็จะเป็นในส่วนของ skill class ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือในส่วนของ Swordsman หรือนักดาบเนาะอันนี้ผมใช้งานก่อน แน่นอนว่าในส่วนของการเปิดคลาสใหม่ปุ๊บเราก็จะเสียในส่วนของ skill ขั้นหนึ่งทั้งหมดไปก็มาอัพในส่วนของ skill ใหม่หมดเลย แต่เราสามารถสลับ skill ได้นะครับผมว่าจะชอบแบบรูปแบบไหน จะเห็นว่าจะมี skill ซ้อนกันอยู่เนาะปึ๊บเราเปลี่ยนได้ตรงนี้ปุ๊บเร่งความเร็วได้เจ็บหนัก วายุทำลายหมื่นลี้ภายในสามวิโจมตีใส่เป้าหมายที่อยู่รอบสี่ตัวสะสม damage สี่ครั้ง หกร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ damage เป้าหมาย damage หนึ่งครั้งไม่กว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเสริมด้วยเอฟเฟกต์เจ็บหนักในช่วงไกด์ความเร็วเคลื่อนที่ลดลง พุ่งชนพลีชีพเข้าใกล้เป้าหมายอย่างรวดเร็ว ตึงล่างด้วยสองวิ สร้าง damage ใส่เป้าหมาย สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์โจมตีเป้าหมายกายภาพ เจ็ดหมื่น แปดพันหนึ่งร้อยสิบสาม เป้าหมายที่เลือดเต็มจะบวก damage เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเหมือนกันในส่วนของตัวบุกคลั่งนะคล้ายๆกับท่าหอกของเราถ้าเกิดเป็นอีกอันนึงเป็นเจ็บหนักมีดทันสวรรค์สร้าง damage ห้าร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีกายภาพ เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ แต้มใส่เป้าหมายที่อยู่รอบๆสูงสุดสี่ตัวและแปลงเป็นจำนวนชั้นของเจ็บหนักของเป้าหมายก็คือว่าเราต้องใช้ skill สองอันนี้หลังถ้าเกิดเราใช้เป็นเจ็บหนักนะครับก็ใช้อันนี้เจ็บหนักเพิ่มเจ็บหนักเพิ่มเจ็บหนักเลยก็เป็น debuff อันนึงติด debuff อันที่หนึ่งติด debuff อันที่สองแล้วก็ใช้อันนี้เปลี่ยนจากเจ็บหนักตรงนี้เป็นเลือดไหลแต่ละชั้นจะสร้าง damage เพิ่มเติมเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี damage ครั้งนี้เสริมด้วย critical หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ต่อและเลเวลต่อไปตรงนี้อีกอันนึงจะเป็น stun โอ้อันนี้ก็ชอบอยู่เนี่ยสร้าง damage เก้าหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบ ใส่ศัตรูที่อยู่รอบเราสี่ตัวเมื่อเมื่อ เอช พี ตัวเองสูงกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเสริมด้วยเอฟเฟกต์ stun หมู่หนึ่งวิต่ำกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเสริมด้วยเอฟเฟกต์ดูด เอช พี โกงชิบหาย มีดูด เอช พี ด้วยเว้ย สองหมื่นสี่พันแปดร้อย แต่ดูด เอช พี นี่ก็น่าจะเหมาะในส่วนของตีมอนมากกว่าถ้าเป็นเลือดไหลนี่ก็คือน่าจะเหมาะกับตอนที่เราไป พี วี พี มากกว่าหรือเปล่าของ damage เลือดไหลผมไม่แน่ใจว่าใช้กับบอสบ้างไหมอันนี้ถ้าเกิดใครรู้ก็สามารถแชร์ได้เนาะโหดคนละแบบแต่โดยรวมผมชอบ stun ตรงนี้มากกว่าที่มันมีดูดเลือดด้วยแหละผมว่าเฮ้ยเราก็มี skill heal ให้ตัวเองอันนึงนิดๆเป็น mini heal ให้ตัวเองด้วยมันก็เพิ่มโอกาสรอดตายของเราเนาะดาบยักษ์กวาดล้างอันนี้ก็โจมตีครับผมอันนี้เป็น damage กลุ่มด้วยโจมตีใส่เป้าหมายที่อยู่รอบๆตัวสูงสุดห้าตัวถ้าเกิดว่าอันนี้ก็เจ็บหนักอีกแล้วสร้าง damage ต่อเป้าหมายและกลายเป็นเจ็บหนักเดี๋ยวไปลองใช้กันดีกว่า <laughs> อยากรู้แล้วมันจะเจ็บหนักอะไรกันนักกันนะระเบิดทำลายล้างสร้าง damage ศัตรูที่อยู่ข้างหน้าสี่ตัว สี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีกายภาพ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด เสริมด้วยลดความเร็ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสามวิอีกโหมดหนึ่งเจ็บหนักอีกแล้วสร้าง damage ใส่ศัตรูที่อยู่ข้างหน้าสี่ตัวสี่ตัวเหมือนกันเนาะเติมด้วยเอฟเฟกต์เจ็บหนัก passive หลักดาบยักษ์ทันสวรรค์เข้าสู่ท่วงท่าบ้าระห่ำ critical block จะสลับกันมีดทันสวรรค์ critical จะทำให้เวลา cooldown ของมีดทันสวรรค์ลดลงห้าวิขณะเดียวกันจะทำให้ critical ของตัวเองเพิ่มขึ้นอีก สี่พันหกร้อยห้าสิบ แต้มต่อเนื่องสิบวิเงื่อนไขการอัพครับส่งตั้งเลเวลห้าสิบแปดด้วยแล้วก็สะสมการใช้ skill ขั้นสองอาชีพนี้อยู่ที่ ยี่สิบห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะในส่วนของ status ทั่วไปตัวนี้เป็นการเพิ่มค่าพลังกับเพิ่มค่าเลือดที่ค่อนข้างเยอะมากครับผม skill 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 หรือว่าบางคนอาจจะสลับกันตรงนี้ก็ได้นิดนึงนะเพราะความจริง skill นี้ก็ควรจะเปิดเป็น skill แรกๆมากกว่าเป็น skill เอาไว้พุ่งชนเนาะผมก็แลกกันนิดนึงแล้วกันปุ๊บแล้วก็อันนี้มาอยู่นี่แทนอันนี้จะเป็นในส่วนของสร้าง damage เจ็บหนักเจ็บหนักเนาะเปลี่ยนเอฟเฟกต์เจ็บหนักเป็นเลือดไหล พุ่งกระแทกคลื่นดาบ เพรีย ปื๊บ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  เลือดไหลโอ้เลือดไหลจริงเลือดไหลจริงเพรียเพรีย มี debuff ขึ้นเป็นเลขสองด้วยเห็นไหมครับแสดงว่าเจ็บหนักนี่ขึ้นเลขขึ้นเลขจริง มีเลขสามด้วยมีเลขสามด้วย หวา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 มีเลขสี่ไหมมีเลขสี่ด้วยเลือดไหลเป็นน้ำไหมอืม โอ้ว้าว อืม ผ่านเลย ใช้ดีอยู่นะเนี่ยครับผมก็ในส่วนของอาชีพซอร์ดแมนที่เป็นอาชีพขั้นสองประมาณนี้ครับผมหวังว่าคลิปนี้จะได้ความรู้หรือว่าเป็นประโยชน์เข้ามาบ้างกับเพื่อนๆนะครับผมก็ในส่วนของคลาสก็ไม่ต้องกังวลนะครับเราเปลี่ยนสับไปสับมาสับมาสับไปได้เสมอครับผมเราแค่ตั้ง preset ครั้งแรกให้เรียบร้อยปุ๊บ ไม่ต้องเสียเวลาตั้งเองใหม่แล้วนะแล้วก็เป็นอันนี้เอ้ยอันนี้เป็นแท้งเวลาเป็นแท้งไปเพื่อนในปาร์ตี้อันนี้ลงไป war กับ guild war บุกเกาะอันนี้เก็บกดอยากเล่นนักดาบก็ไปบุกหอคอยอาชีก็สามารถเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้ครับผมไม่ต้องเสียเวลาอัพใหม่เนาะตรงนี้เปลี่ยนอย่างนี้ได้เลยสบายๆถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.